สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวันนี้นะครับจะพาทุกคนนะฮะมาดูตัวอย่างไอเดียโปรเจกต์นะครับที่แนะนำนะครับให้ทุกคนเนี่ยลองเอาไปฝึกฝนกันดูนะครับซึ่งโปรเจกต์ตัวนี้นะครับเป็นโปรเจกต์จาก น้องที่ติดตามผมอยู่นะครับพูดชื่อก็ได้เนาะน้องดิวนั่นเองนะครับก็เป็นน้องที่ติดตามช่องผมมานานแล้วนะครับแล้วก็ได้สร้างโปรเจกต์ตัวนี้ขึ้นมาแจกฟรีด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะลองเอาไปศึกษานะครับเอาไปต่อยอดดูอะไรเงี้ยนะครับซึ่งสุดยอดมากวันนี้ก็เลยอยากจะพามาดูนะครับเพราะว่ามีหลายคนเนี่ยอยากรู้ว่าถ้าเราอยากจะฝึกฝนการเขียนโปรแกรมนะครับเราควรจะฝึกฝนโปรเจกต์ประมาณไหนอ่ะหรือว่าเป็นโปรเจกต์ที่เป็นfull stack project เนี่ยนะครับเราควรทำประมาณไหนอะไรแบบนี้นะวันนี้ก็จะพามาดูนะครับอันนี้อันดับแรกเลยก็ต้องขอขอบคุณน้องดิวมากๆนะครับที่ทำโปรเจกต์ตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็แจกโค้ดฟรีด้วยนะครับอันนี้ก็คือแบบสุดยอดมากนะฮะก็เผื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับอาจจะได้ลองเอาไปศึกษาเอาไปต่อยอดเอาไปประยุกต์ใช้กันนะครับโอเคทีนี้มาดูกันเลยนะครับซึ่งน้องดิวบอกว่าโปรเจกต์ตัวเนี้ยน้องดิวออกแบบเองนะครับยันโลโก้เว็บไซต์เลยนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวมาดูหน้าตานะครับซึ่งบอกเลยว่าสวยมากนะครับนี่นะครับก็เป็นเว็บไซต์นะครับออกแนวเว็บบริษัทอะไรแบบนี้นะก็พามาดูกันนะครับนี่ฮะ นะครับหน้าแรกของเว็บไซต์ก็นี่ครับสวยงามนะครับมี carousel นะครับสไลด์ นี่นะครับโอเคเลื่อนลงมานะครับก็จะเป็นข้อมูลต่างๆนะครับประมาณนี้นี่มีในส่วนของวิดีโอด้วยนะครับผมสามารถคลิกได้นะครับ นี่ครับ บอกเลยว่าสุดยอดนะนี่นะครับมีในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับก็คือจะเป็นบล็อกนะฮะซึ่งเป็นข้อมูลจริงนะเนี่ยสามารถคลิกมาแล้วก็ดูบล็อกได้นะครับ นี่ครับมาดูต่อนะครับนี่ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็น community นะครับก็จะมีแบบว่าให้โพสต์ได้แล้วก็คอมเมนต์ได้อะไรแบบนี้นะนะครับคือมีหลายระบบมากนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นส่วนของผู้เชี่ยวชาญนะครับหรือว่าพนักงานในบริษัทนะครับทีมนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้อันนี้หน้าแรกนะครับ ต่อไปนะมาดูหน้า about นะครับนี่อันนี้จะเป็นหน้า about นะครับผม นี่นะครับแล้วก็บล็อกนะครับบล็อกตัวนี้เนี่ยก็สามารถเลือกหมวดหมู่ได้ด้วยเห็นไหมนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลจริงๆนะ นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีส่วนตรงไหนเนี่ยก็จะขึ้นแบบนี้นะครับถ้ามีก็จะมีข้อมูลสามารถคลิกมาได้นะครับ โอเคต่อไปก็คือส่วนของ Community นะครับซึ่งในส่วนของ Community เนี่ยสามารถสร้างโพสต์ได้ด้วยนะนี่ครับสร้างโพสต์อัปโหลดรูปภาพนะแล้วก็เลือกหมวดหมู่ได้นะครับผมทีเนี้ยหลังจากเราสร้างโพสต์เสร็จข้อมูลก็จะปรากฏขึ้นมาตรงนี้แล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้วยนะอย่างเช่นผมเข้ามาที่โพสต์นี้นะครับนี่เห็นป่ะจะมีในส่วนของคอมเมนต์ด้วยนี่นะครับ บอกเลยว่าสุดนะฮะโปรเจกต์ตัวนี้คือแบบเป็นตัวอย่างที่ดีมากนะครับสำหรับคนที่อยากจะลองสร้าง full stack project นะซึ่งอันนี้น้องดิวใช้นะครับเป็น Node.js นะครับสำหรับการเขียนระบบนะครับส่วน Front End ก็คือ ผมคิดว่าน่าจะใช้เป็นเดี๋ยวมาดูเป็น handlebars นะครับ นี่ handlebar ก็ใช้เป็น template engine นะครับสำหรับการเอาข้อมูลมาแสดงนะครับ ส่วนตัว backend ก็คือ Node.js นะครับ ฐานข้อมูลนะครับก็คือใช้เป็น MySQL นะ ใครที่อยากได้โปรเจกต์ตัวนี้ลองเอาไปศึกษาเนี่ยนะครับ น้องดิวแจก เดี๋ยวผมจะทิ้งGitHub ตัวเนี้ยไว้ให้ทุกคนด้วยนี่นะฮะ น้องดิวทำแบบดีไซน์ไว้ดีมากนะ สวยงามเลยนะครับนี่ แล้วก็มีระบบบอกด้วยนะครับว่ามีส่วนไหนบ้างเนี่ย ก็จะมีฝั่ง Client ก็จะมีตามนี้เลยนะครับหน้าต่างๆ โชว์พวกข้อมูลบทความอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนแอดมินนะครับเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของแอดมินนะครับ ก็น้องดิว ทิ้งนี่ครับรหัสของแอดมินนะ เดี๋ยวมาในส่วนของแอดมินเลยนะครับผม ใส่แอดมินไป นะครับใส่ username กับรหัสผ่านล็อกอินเข้าไปนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าอีเมลอ๋อโอเค น่าจะใส่ผิดหรือเปล่า ลืม@gmail นะครับล็อกอินไปนี่ครับ พอเข้ามาที่หลังบ้านนี่เป็นไง คือมีนะครับบอกข้อมูลต่างๆ นี่แสดงแบบเป็นชาร์ตสวยงามนะครับผม นี่ครับ ก็จะมีบอกว่ามีกี่โพสต์นะครับ มีบล็อกกี่บล็อกนะครับ มี contact กี่ contact นะครับ มีแอดมินกี่คนอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยเราก็สามารถคลิกมาดูนะครับ ในการจัดการบล็อกอะไรพวกนี้ได้เนี่ยก็สามารถแก้ไขบล็อกได้นะครับ นี่คือแบบชอบ UI มากนะครับ แล้วก็นี่ครับจัดการการติดต่อ Contact นะนี่ครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของจัดการแอดมินนะก็สามารถเพิ่มแอดมินอะไรแบบนี้ได้เห็นปะคือเนี่ยเป็นระบบประมาณนี้ครับที่อยากจะมาให้ดูตัวอย่าง เชื่อว่าหลายคนที่ดูก็พอจะมีไอเดียนะ ลองเอาไปประยุกต์ใช้เอาไปต่อยอดดูนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยตัวอย่างที่น้องดิวทำมาเนี่ยคือดีมากๆเลยนะครับ อ่ะนี่ครับก็จะมีให้ล็อกอินเข้ามาที่แอดมินนะ logout ออกไปได้นะครับ นี่เห็นไหมมี Sweet Alert ด้วยconfirm ไปนะครับ go back มา นี่ประมาณนี้นะครับ นี่แล้วก็มีในส่วนของ register กับ login แต่น้องดิวบอกว่าเหมือนจะยังไม่ได้ทำระบบตัวนี้นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ศึกษาเรื่องของJWT หรือว่า authentication แต่ว่าได้บอกน้องดิวไปแล้วว่าลองเขียนเลยนะครับ ไม่ยากเกินไป เพราะว่าทำได้ขนาดนี้แล้วเนี่ย คือแค่ไปต่อยอดอีกนิดนึงก็ทำได้แล้วนะครับ คือเจ๋งนะครับโปรเจกต์ตัวเนี้ยคือเนี่ยเป็นตัวอย่างที่อยากจะพาทุกคนมาดูว่าในการที่เราจะฝึกเขียนโปรแกรมนะครับ แล้วถ้าเราอยากจะเก่งขึ้นนะครับ อยากจะเป็นไวๆเนี่ย คือมันจะต้องมาสร้างโปรเจกต์ประมาณนี้แหละนะครับ ทีนี้เดี๋ยวพามาดูนะครับอ่ะในส่วนของโค้ดก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ มาดูว่าน้องดิวใช้เป็น dependencies อะไรบ้างนี่ครับ ก็มีตามนี้เลยเห็นไหมนะครับ นี่ครับในการสร้างโปรเจกต์ตัวนี้นะนี่นะครับ ส่วนของการเชื่อมต่อฐานข้อมูลก็ใช้เป็น next นะฮะอ่ะน่าจะอ่านแบบนี้เนาะนะครับเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับ มีในส่วนของ middleware อันนี้ยังไม่ได้ทำเนาะนะครับผมโอเคแล้วก็ router อ่ะอันนี้จะเป็นหน้าต่างๆนะครับ ก็จะมี หน้าแอดมินนี่ฮะโอ้โหดูโค้ดฮะ500 กว่าบรรทัดนะครับ โอ้โห นี่นะฮะ บอกเลยว่าโปรเจกต์เนี่ยคือทำให้น้องดิว up level มาก ๆ เลยนะครับ นี่นะ อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าน้องดิวเนี่ยคือเป็นผู้ติดตามที่ติดตามผมมานาน แล้วก็ตอนแรกเนี่ยคือน้องดิวจะติดการดู tutorial นะครับ เพราะว่าเวลาผมไลฟ์อะไรเงี้ยก็จะชอบพูดคุยกันนะครับ แต่มาตอนเนี้ยบอกเลยว่าได้เห็นการพัฒนาที่ดีมากๆนะ ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ จากแบบทำไม่เป็นเลยนะครับ จนถึงขั้นเนี้ยคือบอกได้เลยว่ามีการพัฒนาขึ้นอย่างมากนะครับ นี่ฮะ ก็เลยอยากจะเอาตัวอย่างของน้องดิวนะครับ ที่แบบศึกษาเองนะครับ เอามาให้ทุกคนเนี่ยได้ดูเป็นตัวอย่างว่าเนี่ยทุกคนทำได้ ถ้าเกิดว่าทุกคนตั้งใจมุ่งมั่นฝึกจริงๆนะครับ นี่ฮะ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะฮะน้องดิวอีกครั้งหนึ่งนะที่ทำโปรเจกต์ตัวนี้ขึ้นมาแล้วแจกฟรีด้วยแบบโคตรหล่อนะครับผมใครที่สนใจนะก็สามารถที่จะมาดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เอาไปติดตั้งใช้งานกันดูเนี่ยเป็นตัวอย่างนะครับให้เราได้ดูได้อะไรอย่างนี้นะเนี่ยดีมากนะครับผมขอเอาน้องดิวเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ควรทำตามนะครับสำหรับคนที่ฝึกฝนการเขียนโปรแกรมอยู่นะครับใครที่ยังรู้สึกว่าเรายังไม่เก่งนะครับยังไม่เข้าใจอะไรเลยนะใจเย็นๆแล้วค่อยๆฝึกไปนะครับดูตัวอย่างน้องดิวก็ได้ จากคนที่ยังไม่ค่อยเป็นเนี่ยคือมาปรึกษาผมตลอดนะครับจนกระทั่งผมให้คำแนะนำเรื่อยๆตลอดนะครับจนตอนเนี้ยคือทำเป็นแล้วคือทำเป็นเยอะด้วยนะครับแล้วก็ที่เหลือคือก็แค่ศึกษาหาความรู้ไปเรื่อยๆพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับโอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับเป็นไอเดียให้ทุกคนเผื่อว่าใครจะไปสร้างแบบเป็นเว็บไซต์ที่เป็น full stack ประมาณนี้นะเนี่ยไปสร้างเว็บประมาณนี้ก็ได้เป็นเว็บบริษัทมีระบบแบบบล็อกนะครับมีระบบ community อะไรเงี้ยที่น้องดิวทำให้ดูนะครับใครสนใจก็เดี๋ยวแปะลิงก์ GitHub ไว้ให้ทุกคนได้เข้าไปศึกษากันได้เลยนะครับผมโอเคครับหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับและเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่องปฏิภาณเพ็งเผานะครับทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับเพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันครับ